คลิปนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเทพื้นปูนที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม แล้วก็จากการที่ผมไปหาข้อมูลเรื่องปูนมา ผมก็จะมีการแนะนำการเลือกปูนให้เหมาะกับงานชนิดต่างๆในคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่หน้าก๊อกน้ำที่เดี๋ยวผมก็จะทำการเทพื้นเพื่อขยายพื้นที่ออกมานะครับ พื้นที่เดิมก็จะเป็นพื้นดินที่ค่อนข้างแข็งนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเตรียมพื้นผิวกันก่อน โดยที่เราต้องถางหญ้าออกจากพื้นที่ให้เรียบก่อนนะครับผม แล้วตรงส่วนที่เป็นเนินปูนเราควรจะสกัดออกด้วยนะครับ ไม่ควรจะเททับลงไปเลย เพราะว่าถ้าเราเทเนื้อปูนไปแล้วมันบางเกินไป มันอาจจะแตกร่อนง่ายนะครับผม เพราะฉะนั้นเราควรจะสกัดออกเพื่อให้ปูนที่เทใหม่ได้ความหนาที่ต้องการนะครับ แล้วหลังจากที่เราปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการขุดร่องเล็กๆเอาไว้รอบๆนะครับผม แล้วก็จะเอาเป็นไม้แบบมาวางนะครับ ซึ่งไม้แบบเราอาจจะใช้เป็นไม้เชิงชายแบบของผมก็ได้นะครับผม เพราะผมว่าความกว้างกับความยาวเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลย หลังจากนั้นเราจะเอาท่อนเหล็กที่ยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเอามาตอกเอาไว้ที่หัวกับท้ายนะครับ เพื่อเป็นการรับน้ำหนักไม่ให้ปูนที่เราเทลงไปดันไม้แบบล้มนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอาทรายหยาบมาเทปรับระดับพื้นนะครับ โดยการเกลี่ยทรายไปบนพื้นผิวที่เราจะเทให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็บดอัดด้วยจอบนะครับผม หลังจากที่เราปรับระดับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตะแกรง ไวเมส มาวางนะครับ ซึ่งตะแกรง ไวเมส นี้เราก็ตัดให้มันเท่ากับพื้นผิวที่จะเทพอดีนะครับผม จากนั้นเราก็จะทำการกำหนดระดับความสูงของปูนที่เราจะเทนะครับ โดยที่ผมก็จะเทให้สูงเท่ากับคานตรงนี้นะครับผม ในการกำหนดความสูง ผมก็จะเอาท่อนเหล็กที่ยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเอามาตอกบนพื้นที่นะครับ แล้วก็จะเอาระดับน้ำมาจับเทียบกับคานของผมนะครับผม ถ้าเราเห็นฟองอากาศอยู่ตรงกลางแล้วแสดงว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็เอาสามเหลี่ยมปาดปูนที่เรามีมาวางทาบความยาวนะครับ เพื่อที่จะหาจุดตอกหลักที่สองนะครับผม ซึ่งหลักที่สองเราก็ทำการหาระดับเหมือนกับหลักแรกเลยนะครับ แล้วเราก็เอาสามเหลี่ยมมาวางดูนะครับผม เพราะฉะนั้นระดับของหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองก็จะตรงกันนะครับ ปูนที่ผมจะใช้ในการเทพื้นจะเป็นปูนอินทรีเพชรพัดนะครับผม อัตราส่วนของการผสมปูนที่เขียนเอาไว้ข้างถุงนะครับ ก็คือปูนหนึ่งทรายสองหินสี่ แล้วก็น้ำอีกครึ่งส่วนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราผสมตามสูตรนี้โดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องโม่นะครับ ตอนที่ผสมมันก็จะค่อนข้างหนักแรงมาก แล้วก็เนื้อปูนที่ออกมามันก็จะค่อนข้างเทยากด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ลดอัตราส่วนของหินลงมานะครับ เป็นปูนหนึ่งทรายสอง แล้วก็หินสอง แล้วส่วนปริมาณน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราก็กะตอนที่ผสมตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง เพราะว่าทรายมันอาจจะชุ่มน้ำไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่ขั้นตอนการผสมก็คือเอาปูนกับทรายมาผสมให้เข้ากันเรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ทำช่องแล้วก็ผสมน้ำลงไปนะครับ หลังจากที่เราเทน้ำลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากัน แล้วอาจจะทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งให้ปูนกับทรายอิ่มน้ำนะครับ ในขั้นตอนของการเทหินลงไปก็ให้เราใส่หินทีละหนึ่งถังนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วส่วนสำคัญก็คือเราต้องคนให้ถึงก้นด้วยนะครับ แล้วจากนั้นพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้ว เราก็สามารถตักไปเทได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเราจะทำการตักปูนมาเทนะครับ โดยที่เราจะเทตรงหลักที่เราปักเอาไว้นะครับผม แล้วเราก็ทำการใช้เกรียงไม้นะครับ หาหลักของเราก่อน แล้วเราก็พยายามปาดปูนให้มันเท่ากับหลักนะครับ จากนั้นเราก็เอาสามเหลี่ยมนะครับ วางทาบกับหลักแล้วก็ลองปาดดู ตรงนี้เราก็จะได้ระดับแล้วนะครับผม ตอนที่เราเทปูนลงไปเราอย่าลืมยกเหล็กขึ้นมานิดนึงให้มันเหนือปูนนะครับผม เหล็กจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับ ซึ่งตรงนี้กระบะแรกที่ผมผสมก็จะผสมตามสูตรข้างถุงเลยนะครับ ระหว่างการกวนผสมมันก็จะกวนค่อนข้างยากอยู่แล้ว เพราะว่าเนื้อหินจะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตอนตักมาเทก็จะเห็นว่ามันลงมาเป็นก้อนร่วนๆเลยนะครับผม มันก็จะไม่ได้เทแล้วไหลเหมือนกับการเทพื้นปกติที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ซึ่งกระบะแรกไหนๆผมก็ผสมมาแล้วนะครับ ผมก็เลยเทให้เสร็จไปก่อนนะครับผม แล้วหลังจากนั้นกระบะที่สองผมก็ผสมโดยการลดปริมาณหินให้ลดลงนะครับ เป็นปูนหนึ่งทรายสองหินสองนะครับผม ก็จะได้เนื้อของปูนที่สามารถเทแล้วไหลได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งเนื้อปูนหลังจากที่เราผสมเสร็จก็จะมีผลต่อการปาดหน้าปูนด้วยนะครับ จากการที่ผมลองทำดูนะครับ ในการที่เราจะปาดหน้าปูนให้มันเรียบได้เนี่ยเนื้อปูนต้องไหลได้พอสมควรเลยนะครับผม ปัจจัยหนึ่งก็คือปริมาณน้ำที่เราผสมลงไปในเนื้อปูนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราผสมน้ำเยอะปูนก็จะเหลวมากนะครับ การเทลงไปมันก็จะเทค่อนข้างง่ายนะครับผม แต่ว่าปูนก็จะขาดความแข็งแรงไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผสมน้ำเราก็ต้องกะปริมาณน้ำให้พอดีด้วยนะครับผม ซึ่งในการเทพื้นที่นี้ผมก็ผสมปูนไปทั้งหมดสามรอบได้นะครับ เหตุผลก็คือผมไม่อยากจะผสมเยอะเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าผมผสมเยอะเกินไปมาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาปูนที่ผสมเสร็จแล้วจะไปเทที่ไหนอีกนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเหลือเป็นหินปูนทรายก่อนผสมเรายังหาที่เก็บได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เทพื้นบ่อยๆ เราจะกะไม่ถูกหรอกครับผมว่าเราต้องผสมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆผสมค่อยๆเทไปเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ระหว่างการเทผมก็จะเล่าเรื่องการเลือกปูนมาใช้ให้ฟังนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาเหมือนผมที่จะเลือกปูนมาใช้ แต่ละยี่ห้อก็มีหลายสีเหลือเกินนะครับผมผมก็เลยจะมาแชร์วิธีเลือกให้ฟังโดยเอาปูนอินทรีที่ใช้ในคลิปเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูตามร้านนะครับ ปูนอินทรีก็จะมี ห้า สีเหมือนขบวนการ ห้า ฮีโร่ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับผม ซึ่งตัวแรกก็คืออินทรีเพชรพัดนะครับ ซึ่งเป็นปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกประเภท จี ยู นะครับ เหมาะสำหรับงานโครงสร้าง งานเทคาน เทเสาโครงสร้างอาคารนะครับ แล้วก็ช่างบางท่านเขาก็ชอบนำมาเทพื้นด้วยนะครับ เพราะว่าไหลลื่นดีเทง่ายเมื่อแห้งแล้วก็จะแข็งมากกว่าปูนก่อฉาบเทปกตินะครับ แต่ว่าปูนชนิดนี้ก็ไม่ควรเอาไปก่อฉาบนะครับ เพราะว่าเนื้อปูนจะแข็งแห้งเร็ว ทำให้เกาะตัวไม่พร้อมกัน แล้วก็จะแตกร้าวได้นะครับผม ที่เห็นเยอะแล้วก็ใช้กันเยอะที่สุดก็คืออินทรีปูนเขียวนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะใช้งานก่อฉาบตามมาตรฐานงานก่อสร้างทั่วไปนะครับ ราคาถูกที่สุดสามารถที่จะหล่อเสาคานเทพื้นได้ แต่ก็จะใช้กับงานขนาดเล็กที่รับน้ำหนักไม่มากเท่านั้นนะครับ เช่นเทลานจอดรถ เททางเดิน หล่อเสารั้วต่างๆนะครับ ต่อมาก็คืออินทรีแดง จำง่ายๆก็คือใช้ก่อฉาบเหมือนกับอินทรีปูนเขียว แต่ว่าเนื้อปูนละเอียดกว่า แข็งแรงกว่า ฉาบลื่นกว่า แล้วก็เนื้อปูนเหนียวยึดเกาะดีกว่านะครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าอินทรีปูนเขียวนะครับผม ซึ่งการใช้งานเราก็สามารถเอาไปหล่อเสา คาน เทพื้น ได้แข็งแรงกว่าอินทรีปูนเขียว แต่ใช้กับงานเล็กรับน้ำหนักไม่มากเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเทลานจอดรถ หล่อเสารั้ว เสาเอ็น คานทับหลัง หรือว่าทางเท้านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอินทรีทองนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นงานฉาบละเอียด ฉาบได้เหนียวลื่น ผิวจะเรียบเนียนกว่าปูนก่อฉาบ สำหรับคนที่ต้องการผนังที่เรียบเนียนเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไม่เหมาะกับงานก่องานเท เราใช้ฉาบอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คืออินทรีซูเปอร์ เขาก็จะเป็นถุงเขียวคาดแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะถุงเล็กกว่าที่ สี่สิบ กิโลกรัม แต่ว่าเป็นสูตรเข้มข้นนะครับ สามารถใช้ก่อแล้วก็ฉาบได้ลื่น ยึดเกาะได้ดีนะครับ เหมาะกับงานคอนกรีตขนาดเล็ก เช่นเสารั้ว เสาเอ็น คานทับหลัง หรือว่าพื้นขนาดเล็กนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ผิวหน้าปูนเรียบเนียนมากขึ้น ให้เรารอประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วเราก็ใช้เกรียงไม้ในการขัดผิวหน้าปูนนะครับผม ซึ่งเราก็จะทำแบบนี้ไปตลอดผิวหน้าของปูนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ผิวหน้าเรียบเนียนมากขึ้น เราก็จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็เอาฟองน้ำมาแปะกับเกรียงไม้ แล้วก็ทำการลูบที่ผิวหน้าของปูนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ภาษาช่างเขาก็จะเรียกว่าการลงฟองนะครับ ก็จะทำให้ผิวหน้าปูนสามารถที่จะเรียบเนียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งการลงฟองเราอาจจะทำสองรอบก็ได้เพื่อให้ผิวหน้าเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นงานโครงสร้าง เราก็ต้องรอไปอย่างน้อย เจ็ด วันเพื่อให้ปูนเซ็ตตัวเต็มที่ โดยที่เราจะบ่มคอนกรีตไปด้วยนะครับผม โดยการเอาผ้าใบพลาสติกคลุม เพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้นระเหยออกจากเนื้อคอนกรีตนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อลดการหดตัวทำให้ทนทานลดการแตกร้าวได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นการเททางเท้าตามบ้านธรรมดาเราคลุมเอาไว้สักคืนหนึ่งก็พอแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นเราก็สามารถที่จะเอาผ้าใบออกแล้วเราก็แกะแบบได้แล้วนะครับผม สำหรับการเทพื้นที่ขนาดเล็กแบบนี้เราก็สามารถทำเองได้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับเราๆที่ไม่ได้อยู่ในวงการก่อสร้างหากคิดจะซื้อปูนมาใช้ก็อาจจะสับสนว่าทำไมปูนถึงมีหลากหลายสีนักนะครับนั่นก็เพราะงานปูนมีหลายประเภทนะครับแล้วก็ต้องซื้อปูนที่เหมาะกับงานนั้นๆถึงจะได้ผลงานที่ดีนะครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงปูนอินทรีเขาก็จะมีปูนที่เหมาะกับงานหลากหลายชนิดมาให้เราเลือกใช้นะครับก็เหมือนกับมีฮีโร่ INSEERanger มาช่วยเราทำงานให้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเทพื้น สอง ตารางเมตรนี้นะครับผมก็จะสรุปเอาไว้ในตารางนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ